น้ำเงินนี่เหม่งปากดำครับ แลกกันเลยนะครับ โอ้ยมีตั้งกำแพงด้วยนะ โอ้แดงมีตั้งกำแพงได้นะครับ มดเอ็กซ์ครับ แลกกันแล้วครับแลกกันแล้ว ใครดีใครอยู่นะโอ้ยโดนเตะขายางแตกไหม ยางแตกไหมมดเอ็กซ์ยางแตกเปล่า หมดยกครับ นี่ที่มุมแดงนะมุมแดงนี่มดเอ็กซ์นะน้ำเงินนี่เหม่งปากดำนะ นะ ก็ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยนะสามนาทีพักเจ็ดนาทีนี่เหนื่อยนะ นี่ครับ เหม่งปากดำนะเหม่งปากดำนี่ครับ เหม่งปากดำเหม่งปากดำนะขึ้นยกสามนะชกกันแค่สามยกนะชกกันแค่สามยกนี่เป็นทีมงานนะทีมงานทีมงาน นี่พี่เล็กสมสกุลด้วย นี่ครับหมดไม่หมดเลยดูเองครับ ครับขึ้นยกที่สามกันแล้วขึ้นยกที่สามแล้ว บรรดากองเชียร์ ดูแล้วเรี่ยวแรงเรี่ยวแรงเหลือน้อยนะเรี่ยวแรงเหลือน้อยนะ นี่ครับ เขาโดนทีเขา เอานี่ครับเหลือยกเดียวเหลือยกเดียวนะครับไอ้นี่มดเอ็กซ์บางแคนะฮะ ยกที่สองผ่านไปเหลือเหลือยกเดียวเหลือยกเดียว ก็เรี่ยวแรงยังเหลือไม่ต้องห่วงเรี่ยวแรงยังมียังพอมีสู้ได้สบายเออฝั่งมุมน้ำเงินเนี่ย นะเหม่งปากดำ บรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายเน็ตไอดอลนะฮะนี่มา นี่ครับต่างชาติก็มีนะ แต่ก็มีครับนี่บรรดาเมียเมียทั้งหลายก็มากันเยอะนะฮะนี่ครับตะวันลบก็นิดหน่อย ครับ มดเอ็กซ์นะฮะไอ้โนนเหม่งปากดำนะฮะดูเดี๋ยวยกที่สามรู้เรื่องเลยใครหมดอะรู้เรื่องเลยครับรู้เรื่องแน่นอนใจเย็นๆนะครับ ห้ายกนี้พักเจ็ดนาทีไม่ต้องห่วงต้นน้ำนี่ต้องบอกว่าออกไปนี่เหมือนไก่แน่นอนไม่ต้องห่วง ต้นน้ำครับเดี๋ยวต้นน้ำนะต้นน้ำนี่ ไม่ไม่อ่า รู้ครับ เหลือยกเดียวนะครับ นี่มดเอ็กซ์บางแค แดง ปากดำ ยกสามนะครับยกสาม แดงนี่มดเอ็กซ์นะน้ำเงินนี่เหม่งปากดำนะ นะหมดนะมีนกไหม หมด หมดนะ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 เอ้ยแรงแรงแรงดีนะหมดไหม เหม่งปากดำน่าจะหมดนะดูแล้วหมดเลยนะ เหม่งปากดำว่าไงเหม่งปากดำอ่ะ ยกที่สามนะครับ หมดแล้วน้ำเงินนี่หมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้วน้ำเงินหมดเกลี้ยงแล้ว แดงมาแล้วหมดแล้ว หัวใจสู้ไหมหัวใจมีไหมเรียบร้อยร้อยละบาทร้อยละบาท แดงแพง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 แดงแพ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 ง แพ้แล้วครับแพงแพง แต่เหมือนว่ามวยวัดไปแล้วตอนนี้ มวยวัดนะมวยอบตนะครับ สภาพทั้งคู่นะครับ เหม่งปากดำนี่หมดกว่านะ มดเอ็กซ์นี่ถือว่ายังมีเรี่ยวแรงนะ แต่ว่าสามยกนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ต้องบอกว่าสุดๆกันแล้วนะครับ มดเอ็กซ์ชนะนะครับมดเอ็กซ์ชนะ
ยังไงบ้าง
ฮะ
ต้องบอกว่า
อ๋อ
โอ้ยเรื่องใหญ่เลย
ตัวดี
เอ็มพาราไดซ์นี่ก็มาดูวันนี้มาดูก่อน
ครับเพื่อนทั้งคู่ มดเอ็กซ์
อ่ะพี่มดเอ็กซ์ สภาพความใหญ่นี่มีผลนะ
มีผลมากเลยครับเขาแรงเยอะมากเลย
ต้องใช้พลังเยอะ
ผมว่าถ้าผมน้ำหนักเท่ากันผมไม่เป็นรองเลย
เออ
แต่นี่ผมคูณเหนื่อยคูณสองผมเอาเขาไม่ลง ที่ผมยังกระเด็นเลยครับโอ้น้ำหนักนักมวยยอดยอดมวยยังต่อไม่ถึงสามปอนด์เลย
วันนี้
นี่ผมต่อสิบสามโลกี่ปอนด์นะครับ ยี่สิบกว่าปอนด์
ปลายยกสองนี่เหมือน
แต่ผมนี่แม่งยิ่งกว่ายอดมวย
ปลายยกสองนี่ที่มดเอ็กซ์โดนขาแล้วดูแกว่งๆหรือว่าแค่ แค่เบรกเฉยๆไม่ได้มีอาการ
ไม่ได้ไม่เฉยๆนะไม่มีเจ็บเจ็บ
แล้วยกสุดท้ายที่โดนเตะตัดล่างล้มไปดอกนั้นนะครับ
มันเป็นจังหวะบวกครับ
อ๋อ
คือผมไม่มีหลัก แต่ขาผมไม่ได้แตกไปเลย
วันนี้แฟนคลับดูเยอะเลยพี่มดเอ็กซ์ฝากอะไรกับแฟนคลับหน่อยไปต่อไป
ไปต่อไปฝากเชียร์ด้วยครับเป็นแรง แรงกำลังใจด้วยครับ รับรอง
ดีกว่านี้
สู้เต็มที่ครับ
โอเคครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคชอบไหมชอบไหมวันนี้เอาส่วนตัวส่วนตัวชอบไหม
มันครับมันผมมองให้เลยว่าหามลงไปเลยอ่ะ ผมแพ้แต่หามลงไปเลยนะ
พูดเยอะเดี๋ยวหายใจไม่ออกอีก
นี่ครับ
เพราะว่า
ครับ
มันเป็นที่อาการเคยป่วยมาด้วย
อ๋อ
ครับก็เลยแบบ
เรื่องระบบหายใจเรื่องปอด
แต่ภาพโดยรวมถือว่าโอเคแล้วนะพี่
โอเคแล้ว
ยืนสามยกได้นี่ถือว่า
ยอดแล้ว
ช่วงยกสุดท้ายก็เร่งมาเร่งมาดีเหมือนกันครับ เตะเตะเข้าไปลูกนั้นในในใจพี่คิดคิดยังไงครับ
ตายแล้ว
ตาย
แฟนคลับพี่เหม่งเข้ามาเยอะ
โอ้ได้แค่นี้สุดยอดแล้ว
เขาฟิตเขาแข็งแรงต้องต้องให้หมดเลยเขา
ครับครับผม
ครับผมผมก็เต็มที่แล้วลงมาก็พี่น้องกันเหมือนกัน
โอเคครับผม
เอาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับพี่ชาย
ฝาก
ฝาก เอฟ ซี เชียร์คนที่เหลือด้วยนะครับ
ครับ
ขอโทษทีที่ใครต้องไปนอนวัดเพราะพี่นะครับโทษทีครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าพี่เหม่งนี่เพิ่งหายจาก